เปิดตลอดบีบแตรลั่นก็แล้ว
แต่เขาก็ยังไม่หลบให้
ไม่หลบให้
ยังไม่หลบ
ก็คือไปถึงคนไข้ก็ยืนยันได้แล้วว่าเสียชีวิต
ก็คือเราไปไม่ทัน
ใช่ครับ
เห็นออกเบี่ยงซ้ายเลย
ก็ระหว่างทางคือรับแจ้งศูนย์สั่งการมามีอุบัติเหตุเอ้ยไม่ใช่เป็นผู้ป่วย ผู้ป่วยหมดสติเราไประหว่างเดินทางไปต้องแต่ช่วงบริเวณโค้งลงแก้วได้มีรถเก๋ง ฮอนด้าคันดังกล่าว ขับอยู่เลนขวา ซึ่งรถพยาบาลกำลังไปที่เกิดเหตุตั้งแต่โค้งลงแก้วคือรถเก๋งคันดังกล่าวไม่ไม่เบี่ยงหลบให้เราพยายามเบรกใส่ แล้วเราจะเบี่ยงทางซ้ายก็คือไม่สามารถเบี่ยงได้เนื่องจากมีมอเตอร์ไซค์ขวางอยู่ตลอด
มีรถเยอะ
ตอนนั้นเรากำลังนำคนป่วย
ระหว่างไปดูระหว่างไปตรวจสอบผู้ป่วยหมดสติ
คือเราเปิดไฟเปิดเสียงไป
เปิดตลอดบีบแตรลั่นก็แล้ว
แต่เขาก็ยังไม่หลบให้
ไม่หลบให้
ยังไม่หลบ
แล้วหลังจากหลังจากนั้นเรา ได้บอกเขาไหมคะว่าแจ้งไหมคะว่าเรากำลังไปตรวจสอบผู้ป่วย
เราประกาศหมายชี้แจงแล้ว ก็คือไม่หลบจนกระทั่งหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายคลิป ถ่ายคลิปบีบแตรก็แล้วอะไรก็แล้วคนก็คือไม่หลบ
แล้วเขาขวางหน้าเรานานไหมคะ
ก็สักระยะหนึ่งก็จะประมาณ
เกือบหนึ่งนาทีค่ะ
เกือบหนึ่งนาทีได้
แล้วหลังจากนั้นพอเราไปถึง
ตอนพอพอเรามาถึงตรงช่วงบริเวณปากซอยพุทธศรีปากซอยเจ็ดแพร่กษามันมีช่องเบี่ยงซ้ายพอดีเราต้องเบี่ยงซ้ายออก คือรถคันดังกล่าวก็พยายามมองหน้าเรา
มีการมองหน้าเรา
อ่าหันมามองหน้าเรา
แล้วเขาได้ว่าอะไรเราไหมคะ
ไม่ได้ว่าครับคือเขาปิดกระจกรถ ก็คือไปถึงคนไข้ก็ยืนยันได้แล้วว่าเสียชีวิต
ก็คือเราไปไม่ทัน
ใช่ครับ
อยากฝากอะไรถึง ผู้ใช้รถใช้ถนน
ก็ฝากนิดนึงเรื่อง กรณีหากพบรถฉุกเฉินผ่านทางมาควรเบี่ยงนิดนึง ไม่ไม่จำเป็นก็พยายามจะขวาง เพราะบางทีเราไม่รู้ว่าคนไข้ข้างหน้าเขาเป็นมีอาการเป็นยังไง แล้วส่งผลต่อการสูญเสีย
เราคิดว่าถ้าสมมติว่าเราไปถึงทันเนี่ยคนไข้มีอาการ มีสิทธิ์รอดมากกว่านี้ใช่ไหม
ก็ ประมาณห้าสิบห้าสิบครับ
เราได้แจ้งกับทางญาติเขาไหมคะว่าทำไมเรา
อธิบายเรียบร้อยแล้วแต่ญาติไม่ติดญาติไม่ติดใจเอาความ
ญาติเข้าใจ
พี่อะทราบดีว่าพี่อะทำผิดกฎในแง่ที่ว่าพี่ไปกีดขวางรถฉุกเฉินนะคะ โดยที่พี่ก็รู้เท่าไม่ถึงการ แล้วก็ พี่ก็จะปรับปรุงในการ ขับขี่ครั้งถัดไปนะคะ ต้องขอโทษด้วยที่ทำให้เกิดเรื่องที่แบบ ไม่มันน่าเศร้าใจขึ้นนะคะ แล้วก็เหมือนแบบก็เสียใจอะค่ะที่ทำให้ทางน้องปฏิบัติงาน ล่าช้าเป็นเหตุให้แบบว่าคนคนเจ็บเนาะแทนที่เขาจะแบบว่าอาจจะแบบว่า เออถึงมือหมอเร็ว พี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ไปขัดขวางกระบวนการของน้องพี่ต้องขอโทษจริงๆนะคะ แต่ว่าในการขับขี่ครั้งต่อไปก็จะปรับปรุงนะคะให้ดีขึ้นพี่ต้องขอโทษ น้องๆทุกคนด้วยนะคะ ก็ตอนแรกก็ตกใจอะค่ะ ไม่คิดว่าเออเราอะจะทำให้คนอื่นได้รับความเดือดร้อนอะไรอย่างนี้ เพราะว่าเราอาจจะคิดน้อยไปหน่อย เพราะว่า ถามว่าเราได้ยินเสียงรถไหมเราได้ยินสัญญาณเสียง แต่เราก็ไม่แน่ใจว่าเออขับอยู่ตรงไหน เราก็ยังมองไปข้างๆนะคะ ว่าแบบเออเป็นเลนทางขวาหรือเปล่า หรือว่าแบบเอ๊ะแต่พอมองไปทางซ้ายมันก็ว่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยคิดว่าเหมือนกับแบบพอเลนมันว่างก็น่าจะแบบไปทางนี้ได้ ก็เลยคิดคิดน้อยไปหน่อย เพราะว่ารถข้างหน้าเราอ่ะ มันก็ขับติดกับเราเหมือนกันรถคันที่อยู่ข้างหน้า
ก็คือพี่คิดว่าเลนกลางก็ว่างก็ฉุกเฉินน่าจะแซงไปน่าจะเร็วกว่าถูกไหม
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ไม่ได้มีเจตนาจะขวางอะไร
ไม่ไม่เลยไม่ไม่มีเจตนาเลยค่ะ
คุณพี่โชติเนี่ยนิดนึงเออวันที่เกิดเหตุเนี่ยพี่ได้ดื่มแอลกอฮอล์หรือของเมาอะไรไหม
ไม่เลยค่ะ เป็นคนไม่ดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ
ก็คือว่าไม่ได้มีเจตนา
ใช่ค่ะ อาจจะคิดน้อยไปหน่อยต้องขอโทษ
แล้ว สังคมเขา เขาด่าว่าไม่หลบฉุกเฉินพวกพี่จะคุยอะไรสังคมไหมขอโทษสังคมนิดนึงไหมว่าเออความคิดของเรา
ก็ ใช่ค่ะ ขอโทษสังคมนะคะ ที่แบบเราอาจจะทำให้เป็นคนที่ไป ขัดขวางนะคะ สิ่งที่น้องเขาปฏิบัติหน้าที่อยู่ มันก็อาจจะเกิดความล่าช้า จริงๆแล้ว ก็อาจจะช่วยชีวิตคนป่วยได้แหละ เวลาเพียงนิดเดียวบางทีที่เราคิดอยู่อะนะคะ ก็ต้องขอขอโทษ ขอโทษสังคมด้วย นะคะ
ครับแล้วอยากฝากอะไรถึงผู้ใช้รถใช้ถนนท่านต่อไปไม่เกี่ยวกับถ้าเจอรถฉุกเฉินอะไรเงี้ยครับ
เอ่อ จริงๆก็คือเป็นกฎจราจรปกติอยู่แล้วนะคะ ก็คืออยากให้ทุกคนเคร่งครัดแล้วกัน ถ้าได้ยินเสียงอะไรแบบนี้ก็คืออยากจะให้รู้สึกว่า มีความ aware Aware มากๆเลยนะคะ แล้วก็เออพยายามมองซ้ายมองขวาเออมันใช่รถเราไหมที่รถเขาแบบส่งเสียงสัญญาณมาถ้าใช่นะคะ ก็อย่าคิดน้อยเหมือนดิฉันนะคะ ก็แบบถ้าเจอเลนซ้ายหลบได้ก็หลบ เพราะว่าเลนขวานี่สงวนให้กับรถของกู้ชีพดีกว่าค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ